สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเล่นเกมยี่สิบสี่นะครับ ซึ่งเกมยี่สิบสี่นะครับจะใช้วิธีการคำนวณในแบบของคณิตศาสตร์นะครับก็บวกลบคูณหารถอดราก square root อะไร ที่เราเคยเรียนมาตั้งแต่ประถมนั่นนะครับ ซึ่งในเกมยี่สิบสี่นะครับจะมีการตั้งโจทย์นั่นก็คือเอาเลขศูนย์ถึงเก้านะครับมาเขียนเรียงกัน แบบนี้นะครับ
อืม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 
แปด สี่ สาม สองเท่ากับยี่สิบสี่ซึ่งเลขที่เราตั้งเป็นโจทย์นะครับจะมีสี่ตัว หรือห้าตัวก็ได้นะครับแล้วแต่เราจะกำหนดกับ ตัวเองหรือเล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับเราจะตั้งโจทย์สี่หลักหรือห้าหลักนะครับ แล้วผมมาสอนวิธีการคิดเลยนะครับ ซึ่งวิธีการคิดง่ายๆครับเราต้องเอาเลขสี่ตัวนี้มาตั้งเป็นสมการทางคณิตศาสตร์ให้คำตอบออกมาเป็นยี่สิบสี่นะครับ แล้วผมจะคิดให้ดูนะครับข้อนี้ นะครับโจทย์ข้อนี้นะครับแปด สี่ สาม สองเท่ากับยี่สิบสี่ สมการที่ผมคิดได้นะครับ มีสองวงเล็บ วงเล็บแรก นำเลขแปดกับเลขสามนะครับมาคูณกัน ซึ่งมันก็ได้ยี่สิบสี่เลยนะครับ แต่เราจะทำยังไงกับเลขที่เหลือคือสี่กับสองนะครับ เราก็ต้องหาวิธีกำจัดมันออกไปนั่นก็คือผมตั้งอีกสมการหนึ่งก็คือ square root สี่ หารสองนะครับ อันดับแรกเราต้องมาถอด square root ก่อน square root สี่ มีค่าเท่ากับ สองนะครับเมื่อสองหารสองก็เท่ากับหนึ่ง แล้วก็เอาวงเล็บที่หนึ่งคูณกับวงเล็บที่สองครับยี่สิบสี่คูณหนึ่งก็เท่ากับยี่สิบสี่นะครับคือคำตอบที่เราอยากได้ อันนี้ครับคือการแก้สมการในเกมยี่สิบสี่ เพื่อนๆดูไปก็อาจจะไม่เชื่อนะครับอาจจะบอกว่าผมเตรียมกันมาแล้วก็ตั้งโจทย์กันมาก่อนนะครับงั้นผมจะให้เพื่อนมาตั้งโจทย์ให้ดูนะครับ เพื่อนครับตั้งโจทย์ให้หน่อยครับ เร็วๆครับเวลาจะหมดนะครับ ดูนะครับประธานตั้งโจทย์ให้ผมนะครับ โจทย์ของเราก็คือ เลขเจ็ดนะครับประธานเขียนเลขเจ็ดนะครับเนี่ย เจ็ดสองห้าสามเท่ากับยี่สิบสี่นะครับ ผมจะแก้สมการเลยนะครับ ผมจะคิดเป็นสมการออกมาให้มันคำนวณมาได้ยี่สิบสี่นะครับ นะครับเราได้ สมการมาแล้วนะครับซึ่งสมการผมก็คือ เอาสองเลขตัวแรกนะครับเจ็ดคูณกับสามนะครับคือวงเล็บแรก เจ็ดคูณสามเท่ากับยี่สิบเอ็ดนะครับ บวกวงเล็บที่สองนะครับ คือเลขสองตัวที่เหลือก็คือห้า ลบสอง เท่ากับสามนะครับก็เอาวงเล็บแรกบวกวงเล็บสองครับยี่สิบเอ็ดบวกสามก็เท่ากับยี่สิบสี่นะครับ นะครับนี่ก็คือวิธีการเล่นเกมยี่สิบสี่ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับยังไงก็ไปลองเล่นกันเองได้ครับเล่นคนเดียวก็ได้หรือจะให้เพื่อนตั้งโจทย์ให้แล้วก็คำนวณเองก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย